สำนักงานคลังจังหวัดชัยภูมิ เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค ภายใต้สังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิชั้น 1 ถนนบรรณาการ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โครงสร้างองค์กรประกอบด้วย 3 กลุ่มงาน 1 ฝ่าย ได้แก่กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานระบบการคลัง กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด และฝ่ายบริหารทั่วไป โดยมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 21 คน ภายใต้การบริหารงานของนางยุพารัตน์ เนื่องจำนง คลังจังหวัดชัยภูมิ มีการดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ภายใต้วิสัยทัศน์ กำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด กิจกรรมหน่วยงานสะอาด จังหวัดชัยภูมิ ปี 2566 มีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ นำนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในการส่งเสริมให้ทุกส่วนราชการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตกแต่ง และจัดระเบียบหน่วยงานให้มีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม ปลอดภัย เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงประจักษ์แก่ประชาชนผู้มารับบริการ สามารถสร้างความน่าเชื่อถือต่อประชาชน ประชาชนที่พบเห็น เกิดความประทับใจทั้งด้านสิ่งแวดล้อม และการได้รับการบริการที่ดี โดยได้ประชุมบุคลากร เพื่อถ่ายทอดนโยบาย และกำหนดแผนการดำเนินงานและแนวทางการจัดกิจกรรมร่วมกัน ดำเนินการจัดกิจกรรม 5 ส.ภายใต้โครงการพัฒนาและปรับปรุงสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน โดยแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบ ทั้งบริเวณภายในและภายนอกสำนักงาน ตามหลัก 5 ส.สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ส่งผลให้บริเวณภายนอกสำนักงาน สะอาด ไม่มีสิ่งกีดขวางการใช้พื้นที่ของผู้มารับบริการ บริเวณภายใน โต๊ะทำงานสะอาดเป็นระเบียบ ระบบการจัดเก็บเอกสาร สามารถหยิบจับได้สะดวก รวมถึงมีการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยภายในหน่วยงาน ซึ่งผลจากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สำนักงานคลังจังหวัดชัยภูมิ ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก GECC ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับพื้นฐาน นอกจากนั้น กรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัด ได้จัดให้มีการประเมินผลความพึงพอใจที่มีต่อการให้บริการของสำนักงานคลังจังหวัด โดยกำหนดให้มีการประเมินผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานคลังจังหวัดชัยภูมิ ได้รับผลการประเมินความพึงพอใจในภาพรวม อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 18.80 เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และสร้างวินัยให้กับบุคลากรขององค์กรอย่างยั่งยืน สำนักงานคลังจังหวัดชัยภูมิ ได้แต่งตั้งคณะทำงานติดตามผลการดำเนินกิจกรรม 5 ส เพื่อทำหน้าที่ในการกำกับดูแล ควบคุมให้บุคลากรของสำนักงานคลังจังหวัด ปฏิบัติตามหลัก 5 ส อย่างต่อเนื่อง